วันนี้เรามาเรียนต่อคำพ้องเสียงกันนะครับ Episode 10
Scent.
Scent Scent ทั้งสามคำออกเสียงเหมือนกันหมด แต่ความหมายต่างกัน เรามาดูความหมายกันนะครับ Scent แปลว่ากลิ่น กลิ่น ภาษาไทยใหญ่ อายแสว อายแสว ภาษาพม่า อันนั้น อันนั้น Cent คำที่สอง เป็นเซนต์ เป็นหน่วยเงิน 1 เซนต์เป็นหน่วยเงิน ภาษาไทยใหญ่ Cent เป็นเปิงเงิน ภาษาพม่า cent ငွေကြေးစနစ် ငွေကြေးစနစ် Cent คำที่สามแปลว่าส่ง ส่ง ภาษาไทยใหญ่ ส่ง ส่ง ภาษาพม่า โปะ โปะ แล้วไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ I love the scent of vanilla. A penny is worth 1 cent. I send you a letter. I love the scent of vanilla. A penny is worth 1 cent. I send you a letter. ฉันชอบกลิ่นวานิลา เหรียญแพนนีมีค่าเท่ากับ1 เซนต์ ฉันส่งจดหมายไปให้คุณแล้ว เรามาดูความหมายแต่ละประโยคกันนะครับ I love the scent of vanilla. ฉันชอบกลิ่นวานิลา ฉันชอบกลิ่นวานิลา ภาษาไทยใหญ่ เกาฮักไอหอมวานิลา เกาฮักไอหอมวานิลา ภาษาพม่า วานิลาရနံ့ကိုငါကြိုက်တယ် วานิลาရနံ့ကိုငါကြိုက်တယ် A penny is worth 1 cent. เหรียญแพนนีมีค่าเท่ากับ1 เซนต์ ภาษาไทยใหญ่ 1 แผ่นนี้มีค่าขัน1 เซนต์ 1 แผ่นนี้มีค่าขัน1 เซนต์ ภาษาพม่า တပည့်နီကတစင်နဲ့တန်တယ် တပည့်နီကတစင်နဲ့တန်တယ် I send you a letter. ฉันส่งจดหมายไปให้คุณแล้ว ฉันส่งจดหมายไปให้คุณแล้ว ภาษาไทยใหญ่ เขาส่งลิกปันเย้า เขาส่งลิกปันเย้า ภาษาพม่า ငါစာတဆောင်ပို့လိုက်တယ် ငါစာတဆောင်ပို့လိုက်တယ်။